วาดยันตามสไตล์ของเรานะคะมันก็จะลุ้นเข้ามาอย่างนี้สำหรับใครที่อยากรู้ราคาคูปองนะคะ ดูให้มันจบคลิปด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เอาดูว่าได้ skin สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับวงแหวนเวทมือสังหารนะคะ เพียง 30 คูปอง พร้อมชิ้นส่วนประกอบ skin นะคะ 3 สีจะเป็นตัวของน้องอ้อยหรือว่า ROV ของเรานั่นเองก็ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนนะคะจนถึงวันที่ 9 เมษายนนี้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคลิปนี้จะคุ้มหรือว่าจะเกลือนะคะ อาจจะมาเป็นคลิปรีวิวสุ่มให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะช่วยกันกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ เติมเกมแบบใหม่นะคะ ใช้เพียงแค่ UID ง่ายกว่าเดิมไปที่ช่องโปรไฟล์กดรูปฟันเฟือง กดที่ช่อง Open ID นะคะ สามารถ Copy ID Open ID นะคะสำหรับเติมเกมจะต้องไม่มีตัวหนังสือนะคะ ต้องมีแค่ตัวเลขเท่านั้นนะคะ ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะสุ่มยังไงให้มันคุ้มนะ ก็จะมีกิจกรรมอันนี้ด้วยนะทานเชิญ skin support ก็ถือว่า ราคาก็น่ารักนะคะ เพียง 49 คูปอง ก็น่ารักแหละมั้ง มั้งอุ้ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดือนนี้นะคะสำหรับใครที่อยากเก็บคูปองไว้สุ่ม skin ใหม่เราแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ใช่เราแนะนำเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเดือนเมษา skin เข้าเยอะมาก แล้วก็จะเป็นแบบ skin สงกรานต์อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามากดตรง item นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าสำหรับใครที่อยากได้ในราคาสุดคุ้มแล้วก็ราคาถูกนะคะ หรือว่าแบบใครที่ยังไม่ได้สุ่มวงแหวนเวทนี้ แต่ก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้นะคะ เวลาเราไปสุ่มวงแหวนเวทอันอื่นอ่ะ มันจะได้แบบไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคะกดซื้อไปเลยนะ เป็น 25 คัมภีร์นะคะ ราคา 75 คูปอง โอเคค่ะ พอเราซื้อแล้วใช่ไหม แล้วก็กดมาตรงลอตเตอรี่นะคะ กดตรงวงแหวนเวทตรงนี้เลย ทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัว ROE มันเป็น skin ระดับ RPL อะแต่ถ้าแบบเราเห็นในมาในกิจกรรมอื่นนะ คือราคาประมาณ 500ถึง700 ไม่เกินนี้นะคะ ปุ๊บถัดมาก็จะเป็น skin ของตัวคิวเลนราคาก็ประมาณ 500ถึง700 นะ แล้วก็ไม่แน่ใจเพราะว่าแบบบางกิจกรรมมันมาในราคาที่ไม่เท่ากันนะ ต่อไปเป็นตัวมู่หลาน เป็น skin ระดับวอลเลนะ เป็นตัวที่เราอะเก็บเหรียญวอลเลเอาไว้แลกอยู่เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมประมาณนี้เราเชื่อออกยากแน่นอนเลย ออกยากแน่เลย ต่อไปนะคะ เป็นตัว วอลคาร์ดนะคะวอลคาร์ดเป็น skin ระดับ limited นะมา ถัดมาก็จะเป็นวูคองนะคะ เป็น skin ระดับ limited เขียว เอ้ย <laughs> limited ส้ม อันนี้ก็คือเหมือนได้มาในแบบประมาณ 50ปะไม่เราไม่แน่ใจอะทุกคน มันแบบมันนานมากแล้วนะคะกับ skin วูคองตัวนี้นะ ได้มาในกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ตัวซานิดนะคะ เหมือนเดิม แล้วเพิ่งรู้ว่าเรามีด้วย limited ส้ม อ่ะ limited ส้ม ต่อไปตัวเพน limited ส้มเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็มาบ่อยนะ เหมือนแอบเคยแอบแจกฟรีนะ ที่เหลือก็จะเป็นชิ้นส่วนนะคะ จะเป็นสีส้ม อ่ะ สีส้มนะ ก็จะมีสีลาม มีสีม่วง อ่ะ สีลามก็มันจะออกแบบ เขียวๆหน่อยประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นกรงเล็บนะ 20 ชิ้น 5 ชิ้น 3 ชิ้น 2 ชิ้น แล้วก็ 1 ชิ้น มาดูเปอร์เซ็นต์ดีกว่า เปอร์เซ็นต์ก็คือ skin ถาวร 0.70 นะคะ ชิ้นส่วนประกอบ skin 0.90 เอยคือแบบกรงเล็บใช่ไหมกรงเล็บออกเยอะนะ จะเป็น 71.50 นะคะ Emoji Effect ที่ส่วนลุ้น 26.90 เดี๋ยวเรากดคลิกเข้าไปนะคะ คือใช้ขั้นต่ำ 4 กรงเล็บ ประมาณบอกว่า ถ้าเราสุ่มไป 5 ครั้งใช่ไหม ก็จะมีสิทธิ์ที่จะออกกรงเล็บประมาณ 4 ครั้ง ประมาณนี้นะคะ แต่ใช้เยอะที่สุดคือจะเป็นตัวมูหลานนะ ใช้กรงเล็บตั้ง 20เนี่ย มาเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวสุ่มให้ดูนะคะ ว่าเราจะได้เป็นอะไร คือเราก็ทำใจอยู่นานนะคะ ว่าเราจะสุ่มแบบ 5 ชิ้นหรือว่าจะสุ่มแบบ 1 ชิ้นดี เดี๋ยวเราจะลองสุ่มแบบ 5 ชิ้นให้ดูนะคะ ว่าเราจะได้เป็นอะไรบ้าง มาทำการกดสุ่มไปเลยนะคะ 5 ครั้ง เราก็ทำการวาดยันนะปึ๊บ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 วาดยันตามสไตล์ของเรานะคะ มันก็จะลุ้นเข้ามาอย่างนี้สำหรับใครที่อยากรู้ราคาคูปองนะคะ ดูให้มันจบคลิปด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เอาดูว่าได้ skin <laughs> ทุกคนเหรอ เฮ้ยทุกคนเราคิดว่าเราได้ skin เว้ย จริงๆคือเราได้ชิ้นส่วน ก็ถือว่าโอเคนะคะ ในราคา 75 คูปอง เฮ้ย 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 มันแบบสำหรับใครที่อยากรู้ราคานะคะ ก็สามารถดูที่ท้ายคลิปนะตอนนั้นก็พูดแต่ไม่ทันจบประโยคเลย แล้วก็คือแบบออกแล้วอะ เกินปุยมุ้ยตอนนี้ได้กรงเล็บแค่1ชิ้นนะคะเราก็จะไม่สุ่มแล้วเพราะว่า ก็คือเราอะไม่ได้ตั้งใจจะมาเอา skin อยู่แล้วนะคะเราก็จะไปเก็บ skin ในกิจกรรมอื่นเช่นมันจะเป็นแบบมีกิจกรรม Mystery Box อะไรประมาณนี้นะคะคือมันมาสุ่มแยกอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยคุ้มหรอกเราจะซื้อแบบสุ่มทีเดียวอะแล้วมันก็ได้หลายๆ skin อะไรประมาณนี้นะคะก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากบอก ROV ด้วยนะคะว่า เอากิจกรรมเข้ามาด้วยนะ ประมาณนี้นะคะคลิปนี้หมดไป 75 คูปองนะคะได้เป็น ตัวชิ้นส่วนประกอบของตัวน้องอ้อยนะคะเป็น ชิ้นส่วนลามนะคะเอ้ยมาเดี๋ยวเรากดดูตรงวงแหวนเวทก่อนนะ นี่นะคะคือเราขาดแค่สีส้มสีเดียวเว้ยซึ่งตัวน้องอ้อยค่ะตัวทุกตัวที่มันมาในเนี้ยเราไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะ ใช่ไหมทุกคนเราไม่ค่อยได้เล่น skin มันอยู่แล้วนะเราก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยอยากเก็บ skin เท่าไหร่นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้ตอนแรกอะทุกคนเราจะมาพูดถึง episode ความคุ้มค่านะคะว่า ในการสุ่มเนี่ยมันคุ้มไหมหรือว่ายังไงประมาณนี้ก็คือมันแบบ จะให้พูดว่าไงดี <laughs> เมื่อกี้เราสุ่มไป5ครั้งใช่ไหม5ครั้งแบบทีเดียว แล้วชิ้นส่วนอ่ะมันออกแค่ อันเดียวนะคะแล้วแต่เราได้เป็นหมายถึงชิ้นส่วนอันนี้นะชิ้นส่วนกรงเล็บมังกรออกแค่ชิ้นเดียวนะแต่เราก็ได้เป็นอันนี้มานะคะเป็นชิ้นส่วนประกอบของตัว skin น้องอ้อย แต่จริงๆอ่ะถ้าการคำนวณนะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราคิดว่าราคาประมาณ ไม่เกิน500คูปองนะคะน่าจะได้สัก1 skin ในนี้แน่นอนประมาณ500คูปองนะเพราะว่า แล้วว่าวงแหวนเวทอ่ะมันก็ทำมาให้มันแบบใกล้เคียงกับราคา skin อยู่แล้วนะคะก็อยู่ที่ว่าใครจะลองไปวัดดวงกันนะคะว่าดวงคุณอาจจะดีหรือว่าไม่ดีนะคะแต่เราคิดว่าตั้งแต่เราทำคลิป ROV มาเนี่ยเราคิดว่าดวงเราดีนะเดือนเนี้ยเราคิดว่าแบบROV ลองเข้ากิจกรรมอะไรก็ได้สุ่มมาอีกนะคะเราคิดว่าดวงเราดีนะตั้งแต่เราทำคลิปสุ่ม skin ล้อเลี้ยวละก็ถือว่าโอเคค่ะ ดวงมาว่ะนะคะมาว่ะมาว่ะขอบคุณนะคะที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดบริการการซื้อขายหรือว่าเล่นเกมอะไรต่างๆสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description นะคะคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะอย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ